อันยองอาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยเคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งขอโทษที่เราอัดคลิปเวลานี้นะ เราหลับพักสายตาแบบตอนประมาณกี่โมงจะไม่ได้แล้วอะแล้วเออเดี๋ยวเราจะรีบอัดคลิปแล้วเราก็จะรีบไปเกมแอนดอนนะฮะ นี่เราไปเจอ map หนึ่งมา คลิกที่ธงเป็นเกมที่สนุกและมี มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งคุณสามารถเรียนรู้ธงทั้งหมดธงทั้งหมดของโลกได้อย่างรวดเร็ว แข่งขันกับผู้เล่นคนอื่นๆ มีมินิเกมเพียงแค่คุณสนุกกับเกมในการเป็นพระอะไรอ่ะ เป็น เป็นอะไรอ่ะ พรสวรรค์ในการรู้ธงชาติ อันนี้คือเรารู้นะ เพราะว่ามีประเทศอะไรบ้างเรารู้ เพราะอะไรหรอ Google Translate ไงล่ะ <coughs> เพลงรถแห่สดออนไลน์ เดี๋ยวเราขอสร้างเซิร์ฟแป๊บ <coughs> เราสร้างเซิร์ฟแล้ว ขอไม่แข่งกับคนอื่นแล้วกันนะ เราขอเล่นคนเดียว ก็ขอปิดเสียงในเกมในแมปแป๊บ แป๊บนึงนะคนดูขอเอากูเอาขอเอารูปภาพขอเอานี้แป๊บนึงนะ ขอค้นหาธงชาติใน Google แป๊บ อันนี้ง่ายกว่าตั้งเยอะ
เราอยากให้นายคิดอย่างนั้น ข้อเท็จจริงก็คือฮาวเซอร์มันเต็มใจที่จะเป็นดักเวฟเป็นทางเดียวที่จะหลอก
<coughs>
ตั้งแต่วันแรกที่ฉันไปถึงรีพอเลยเขาจะฆ่าฉันได้ยังไงถ้าฉันเป็นก็เขาทำนอกแผนเพราะแบบนี้พอเขาอยากฆ่านายจริงๆแล้วทำไมฉันไม่ตายเราช่วยนายไว้เป็นได้ยังไงด้วยความยินดีเราได้กระเป๋าหน้ากากและเงินข่าวสารจากฮาวเซอร์เราวางแผน
เพลงรถแห่สดออนไลน์
perfect กับผีอะไรนายถูกกระตุ้นความจำก่อนถึงเวลาหนึ่งวันริเทอร์เป็นเครื่องบ้าขึ้นมาทำเอาแผนที่วางไว้เป็นปีต้องถูกทำลายพูดตามตรง
<coughs>
เอาละพูดให้เก่งเห็นที่คงต้องยอมนายไม่โคตรเก่งเลยอย่าเพิ่งเชื่อคำพูดฉันเลยลองฟังคำพูดของคนที่นายไว้ใจดีกว่าเขานี่ใครแม่ฉันเนี่ยวันดีเว้ยนายเห็นฉันในตอนนี้ก็หมายความว่าตัวโต้ได้ตายไปนะและนายก็ได้เป็นคนน เราไปฆ่า นาย
<coughs>
ขอโทษที่ต้องแต่งเรื่องให้นายฟัง แต่จะมีเพื่อนมาอย่างไร แต่ก็อยากอวยพรให้นายมีชีวิตที่มีความสุขนานๆแต่ก็น่าเสียดายที่มันเป็นไปไม่ได้ นายก็รู้นี่นะว่ารังควานของฉัน ฉันก็ต้องเอาคืน ขอโทษที่ให้แล้วเอากลับคืนแต่ฉันมาที่นี่ก่อน ลาก่อนนะเพื่อน ขอบใจที่ไม่ทำรังควาน
อันนี้ของไทยรัสเซีย
เอ๊ะเราอาจพบกันในฝันอีกนะ
<coughs>
ใครจะไปรู้ ไอ้สารเลว ปล่อย ปล่อยสิ
นี่ไม่รู้จัก ไม่ใช่หรอ <coughs>
พร้อมนะ อัตโนมัติตรวจสอบ พร้อมจะลงมือแล้วครับ ใจเย็นไว้เวฟ นายจะกลับไปเป็นฮาวเซอร์ ไม่ได้สารเลวนั่นเลย ไม่หรอกนะ เขาเป็นเพื่อนรักของฉัน อีกอย่างเขามีบ้านหลังใหญ่มีรถเบนซ์แล้วนายก็ชอบเมเลนาเนี่ย ฮาวเซอร์ได้นอนกับเธอทุกคืนถูกแล้วเธอเป็นอีหนูของฮาวเซอร์
ช่วยเตะของลับมา
อืมที่รัก เราจะจัดสมองให้เธอ เธอจะต้องว่านอนสอนเธอ น่ารัก มีแต่ความสนุกสนาน อย่างที่ผู้หญิงควรจะเป็น คุณโกเฮเกนครับโทรศัพท์
นี่ประเทศอะไรวะเนี่ย
ว่าไงมีอะไร
อื
ผมเจ็บ
ม
ได้ในเขตสิบยิ่งดีจะให้ทำยังไงดีครับ
แป๊บนึงนะ
ไม่ต้องทำทั้งนั้นเขาสิ
ประเทศไหนวะเนี่ย
ภายในห้านาทีไม่ใช่แสงพวกนี้อีก แต่ ขอโทษนะหมอผมจำเรื่องราวของไม่ได้ไม่ค่อยได้ โอ้จริง
อ่าอันนี้รู้แล้ว
นี่เว้ยเราจะจัดปาร์ตี้คืนนี้พาเมเลน่าไปด้วยตัวเองก็ด้วยนะหมอครับเจอกันที่ปาร์ตี้นะ
บรูไน ธงในประเทศธงประเทศบรูไน รอแป๊บนึงนะ <coughs> โอ้โห มีหลายประเทศด้วย ญี่ปุ่นเนี่ยมีประเทศไทยไหมอะ
ข้ามซะ
ไทยแลนด์มีนี่นี่นี่ไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ <coughs> เอ๊ะ <coughs> นี่ปะกดไปเรื่อยๆว่ามันในในสีแดง เออ นี่ง่ายกว่าตั้งเยอะอีก
สูตรร้อยเปอร์เซ็นต์จากถ้ำธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ในหนึ่งขวดมีส่วนผสมของเนื้อรังนกมากถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เด็กๆรับประทานได้ ผู้ใหญ่รับประทานดีเหมาะกับทุกคนในครอบครัวที่สำคัญบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยถูกสุขลักษณะและได้รับเครื่องหมายฮาลาลมาในบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามตัวขวดปิดฝาซีลสุญญากาศอย่างดีสามารถเก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็นอีกด้วยเครื่องดื่มรังนกบอนแบกไม่เจือสีและไม่ใส่วัตถุกันเสียแค่บิดเปิดฝาก็พร้อมดื่มได้ทันทีจะรับประทานแบบเย็นให้สดชื่น
<coughs> <coughs>
หรือจิบแบบอุ่นๆแทนกาแฟช่วงบ่ายก็ผ่อนคลายจะนำมามิกซ์ใส่ขนมหวานแบบนี้ก็เข้ากันมีรสชาติกลมกล่อมและรสหวานที่ได้จากน้ำตาลกรวดรับประทานง่ายและไม่คาวอีกด้วยเครื่องดื่มรังนกบอนแบกรับประทานได้ทุกวันหรือจะมอบเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรักก็ดีบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์จากถ้ำธรรมชาติจำนวนสามแพ็คได้ไปถึงสิบแปดขวดโปรโมชั่นสุดพิเศษซื้อเลยวันนี้แถมฟรีทันทีอีกสองแพ็คจำนวนสิบสองขวดทั้งหมดนี้คุณจะได้รับไปถึงสามสิบขวดด้วยกัน
<coughs> อังกฤษอันนี้
จากปกติ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทแต่โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่เก้าห้า
อันไหนวะ
นึกถึงรังนกต้องบอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถ้ำธรรมชาติ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์
<coughs> เพลงรถแห่ เพลงรถแห่สดออนไลน์ เพลงรถแห่สดออนไลน์ แป๊บนึงนะ ถ้าใครอยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้นะ เอาไปเล่น เอาไป เอาไปแข่งกับเพื่อนได้นะ
ไปเรื่องกำเนิด ใต้เมืองนั่น
<coughs> ตอนนี้เราส่ง ส่งชื่อ เอ้า ประเทศไทยก็ไม่ใช่ เราส่งชื่อเข้าร่วมประกวด เอ่ม ประกวดชื่อแคมป์นะคะ เราส่งชื่อไปแล้วนะฮะ เพราะว่าชื่อเราแบบไม่ ไม่เหมือนใครด้วยแบบสวยๆ แล้วก็มีความหมายดีๆ อะไรอ่ะ อันนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ บราซิล เนี่ยตุ๊กตาบราซิล ถูกอ่ะ
คงจะเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานที่ทำตั้งแต่แรกเลยไปแล้ว พอไอ้แก่นมันซ่าอากาศได้มันก็เลยไม่ยอมเปิดเครื่อง
แน่แล้วสิถ้าดาวอังคารมีบรรยากาศก็เสียอำนาจแน่
หรือว่า มันคือแท่งน้ำแข็ง แก่นกลางของดาวอังคารคือแท่งน้ำแข็ง เครื่องกำลังจะละลายไป แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมา มาสิ มีคนกับดาวเคราะห์
โอเค ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย